โดยปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊คเกมมิ่งแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีจุดขายมีจุดเด่นของตัวเองใช่ไหมครับ อย่างเช่น body สวย body แข็งแรงทนทาน ชุดระบายความร้อนดี สเปคคุ้ม ราคาดีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนครับ จุดขายอย่างเดียวครับของโน้ตบุ๊คเกมมิ่งตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Ryzen Ai อย่าง Victus Gaming สิบหก ครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนั่นเองนะวันนี้อยู่กับเจ้านี่เลยครับ HP Victus Gaming สิบหก นะครับโน้ตบุ๊กจากทาง HP นะครับซึ่งพอพูดถึงชื่อ Victus นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่า Victus Gaming เนี่ยเขามีหลายรุ่น รุ่นย่อยเขาเยอะมากๆนะครับเราก็ทำราคาดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ สองหมื่น ขึ้นไปนะครับ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น อย่างในรุ่นนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งสเปคของเขาเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆใน range ราคา ห้าหมื่น เลยนะครับซึ่งสเปควันนี้นะครับก็จะเป็นตัว ซี พี ยู AMD Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า HS นะครับที่มาพร้อมกับตัว AMD Ryzen Ai นะครับซึ่งสรรพคุณของตัว AMD Ryzen Ai นะครับผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับในรีวิวก่อนๆหน้านี้นะครับว่าตัว Ryzen Ai เนี่ยซึ่งเอาความจริงแล้วนะครับในการเล่นเกมอาจจะไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นแต่ตัว ซี พี ยู AMD Ryzen Ai นะครับออกแบบมาสำหรับการทำงานโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย production นะครับสายตัดต่อโมเดลกราฟิก ทรี ดี อะไรต่างๆพวกนี้นะครับตัว Ryzen Ai เนี่ยมันจะเข้ามามีบทบาทนะครับเข้ามาทำให้ระยะเวลาการใช้งานของเราเนี่ยลดน้อยลงนะครับประหยัดพลังงานมากขึ้นแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในตัว Ryzen แปดพัน ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับมี Ryzen Ai อยู่แล้วนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับขอถามหน่อยนะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับแน่นอนในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยโน้ตบุ๊กหลายๆรุ่นเริ่มใช้คำว่า เอ ไอ นะครับเริ่มใช้ ซี พี ยู ที่เป็น เอ ไอ นะครับเริ่มใช้เทคโนโลยีที่เป็น เอ ไอ ต่างๆนะครับมาแชร์หน่อยนะครับว่า ซี พี ยู เอ ไอ ในโน้ตบุ๊กเป็นยังไงบ้างครับใครมีประสบการณ์ใช้งานนะครับก็สามารถที่จะมาพูดคุยมาแชร์กันได้นะครับว่า เอ ไอ ในโน้ตบุ๊กเนี่ยจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะครับเอาล่ะเรื่องสเปคเรื่องของความแรงนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ทดสอบทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเอาเรื่องของดีไซน์นะครับของเจ้าตัว Victus Gaming สิบหก ก่อนเลยนะครับนี่จบแค่นี้เลยนะครับตัว V จบแล้วนะครับไม่ต้องมีอะไรหวือหวาไม่ต้องมีลายอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็นลักษณะของผิวด้านนะครับซึ่งข้อดีนะครับเห็นปะมันเป็นรอยยากนะครับรอยขี้มือรอยนิ้วมือรอยเหงื่ออะไรพวกนี้มันเป็นรอยค่อนข้างยากนะครับแล้วก็จุดที่มันจะเป็นรอยง่ายก็แค่ตรงโครเมียมตรงลักษณะตัว V แค่นี้เลยนะครับแต่ถามว่าทำความสะอาดง่ายไหมง่ายมากๆนะครับแล้วก็ลักษณะของพื้นผิววัสดุแบบนี้เนี่ยมันเป็นรอยขนแมวค่อนข้างยากนะครับอย่างในโน้ตบุ๊คเกมมิ่งรุ่นอื่นอะถ้าสมมติมันเป็นผิวเงาผิวแบบมันๆอะไรพวกนี้มันจะเห็นรอยขนแมวค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อดีเลยนะครับแล้วก็เรื่องของวัสดุดีไซน์นะครับก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนอกนะครับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาบนฝาล่างนะครับรวมถึงตัวเครื่องด้านในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับแต่พอจับแล้วเนี่ยมันไม่ใช่พลาสติกเกรดล่างปกติทั่วไปคือจับอะรู้ได้เลยว่า งานประกอบเขาอะแน่นมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของวัสดุดีไซน์เนี่ยแข็งแรงทนทานเทียบกับรุ่นพี่อย่าง Omen อะได้เลยสบายๆนั่นเองนะครับฝาล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับก็เป็นช่องดูดลมเย็นนะครับขนาดใหญ่ปกติแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นยางรองนะครับส่วนด้านหลังนะครับโดยปกติแล้วนะครับโน้ตบุ๊คเกมมิ่งนะครับเขาก็จะมีช่องระบายความร้อนเนี่ยแค่ริมริมซ้ายริมขวาแค่นี้นะครับแล้วก็จะเป็นพอร์ตอยู่ตรงกลางใช่ไหมแต่นี่ Victus ครับช่องระบายความร้อนทั้งแถบฟินระบายความร้อนเนี่ยทั้งแถบนะครับบริเวณนี้เลยนะครับแล้วก็จะระบายความร้อนออกทั้งด้านหลังนะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับอย่างละช่องนั่นเองนะครับอ่ะมาแชร์หน่อยนะว่าใครที่ชอบลักษณะของฟินระบายความร้อนแบบไหนกันบ้างนะครับว่าจะเป็นแบบทั้งแถบแบบนี้เลยแบบไม่มีพอร์ตอยู่ข้างหลังนะครับพอร์ตแบบไปซ้ายไปขวาหมดนะครับหรืออยากให้พอร์ตเนี่ยมันไปอยู่ข้างหลังโน้ตบุ๊กหมดนะครับแล้วก็เอาฟินระบายความร้อนเนี่ยข้างๆเนี่ยใหญ่ๆไปเลยนะครับอันนี้ก็ลองมาแชร์มาพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับอ่ะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นตัว LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับแล้วก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Audio Combo Jack สามจุดห้า มิลนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวช่องต่ออะแดปเตอร์นะครับซึ่งอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาก็จะอยู่ที่ขนาด สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับแล้วก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับทั้งหมด สอง ช่องนะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C นะครับที่จะเป็น Full Function นะครับรองรับทั้ง Display Port นะครับเอาไปต่อจอแยกก็ได้นะครับหรือจะเอาไปเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จผ่าน Type C เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับซึ่งขนาดอะแดปเตอร์นะครับจะใช้ หนึ่งร้อย วัตต์ก็ได้นะครับผมลองทดสอบกับ หนึ่งร้อย วัตต์แล้วใช้งานได้ปกตินะครับหรือใครที่มี หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์อยู่แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับแต่ก็ถ้าผมแนะนำนะครับก็ใช้เป็นขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไปก็จะดีนะครับเพราะว่าสเปคตัวนี้ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับก็แนะนำตัวอะแดปเตอร์ Type C ที่มันวัตต์สูงหน่อยนะครับโอเคเรื่องพอร์ตส่วนด้านหลังมันก็ไม่มีพอร์ตเลยนะครับพอร์ตมันจะมาหนักข้างนี้แทนเรื่องเรื่องพอร์ตเราเคยพูดคุยเราเคยให้ทุกคนมาแชร์กันอยู่แล้วนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบให้พอร์ตมันอยู่ด้านหลังทั้งหมดนะครับไม่ชอบให้มันอยู่ด้านซ้ายด้านขวายิ่งแบบหนักข้างเนี้ยหนักข้างขวาเนี่ยยิ่งเราต้องใช้เมาส์อย่างเงี้ยบางทีแบบเมาส์มีสายหรือว่าเราต้องต่อสายเงี้ยบางทีมันแบบมันเกะกะมันติดมืออะไรเงี้ยอันนี้คือเรารู้กันอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของน้ำหนักนะครับตัวนี้ก็ตามสเปคอยู่ที่ สองจุดสาม กิโลกรัมใช่ไหมครับซึ่งโดยปกติแล้วโน้ตบุ๊กถ้าสมมติไซส์ สิบหก นิ้วนะเป็นไปไม่ได้ที่มันน้ำหนักจะอยู่แค่ สองจุดสาม โลมันจะอยู่แบบ สองจุดห้า โล สองจุดหก โลเงี้ยโน้ตบุ๊กไซส์ สิบหก นิ้วขึ้นไปเนี่ยอันนี้เนี่ยคือเบามากๆนะครับ สองจุดสาม โลเนี่ยเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊ก สิบห้าจุดหก นิ้วบางๆสักตัวหนึ่งได้เลยนะครับก็น้ำหนักเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับโอเคด้านนอกประมาณนี้แล้วกันนะครับไปดูด้านในกันดีกว่านะครับหน้าจออันนี้ขอบอกก่อนนะครับว่าในก่อนหน้านี้ในปีก่อนๆหลายๆคนน่าจะคุ้นชินกับ Victus จอโยกจอกระพือใช่ไหมครับในตัวปีก่อนๆเราอาจจะเจออาการแบบนั้นนะครับที่จอมันโยกง่ายจอมันกระพือง่ายเวลาเราก็พิมพ์เนี่ยจอมันก็จะโยกนะครับแต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอันนี้คือเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรียบร้อยนะครับเขาได้มีการเสริมเรื่องของความแข็งแรงของตัวบานพับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอาการจอโยกนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแทบจะไม่เจอแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมลองพิมพ์ดูๆนะครับ คือถ้าผมพิมพ์เลเวลเนี้ยพิมพ์หนักๆประมาณเนี้ยจอมันจะเริ่มสั่นแหละแต่เนี้ยเนี่ย ไม่สั่นเลยนะครับน้อยมากๆนะครับแต่ถ้าสมมติเรายกเราโยกหรือไม่ตั้งใจโยกเนี่ยอันนี้มันโยกอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันโยกน้อยกว่าตัวปีก่อนๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับถ้าใครที่แบบว่ากังวลว่าจอตัวนี้จะโยกหรือเปล่านะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ สามารถที่จะซื้อสามารถที่จะเล่นรุ่นนี้ได้เลยนะครับอาการจอโยกเนี่ยเขาแก้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขนาดจอนะครับ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับความละเอียด สอง เค นะครับ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ค่าความสว่างเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย nit นะครับแล้วก็ เอส อาร์ จี บี เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีอย่าง Low Blue Light หรือว่าลดแสงสีฟ้านั่นเองนะครับซึ่งไอ้ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าไอ้พี่ทำไมต้องจุดหนึ่งนิ้ว <laughs> ทำไมไม่แบบ สิบหก นิ้วไปเลยหรือว่าแบบว่า สี่สิบหกจุดสอง ไปเลยซึ่งนั่นก็หมายความว่าจอตัวนี้เป็น form factor จอขนาดอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า อยู่หรือว่าสมมติรุ่นใหม่ๆอ่ะปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ใช้เป็นจอ สิบหก นิ้วเนี่ยบางทีมันก็เป็นจอที่เป็นอัตราส่วน สิบหกต่อสิบ แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าในแพลตฟอร์มไซส์ สิบหก นิ้วเนี่ยมีแค่ Victus เท่านั้นนะครับที่ใช้จอ สิบหก นิ้วนะครับแล้วก็ยังเป็นอัตราส่วนจอที่เป็น สิบหกต่อเก้า อยู่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่อยากได้จอ สิบหกต่อสิบ นะครับไม่อยากได้จอ สิบหกต่อเก้า แล้วนะเพราะว่าสัดส่วนมันคนละแบบอะไรพวกนี้บางคนอาจจะซีเรียสบางคนอาจจะไม่ซีเรียสอันนี้ก็ตามธรรมเนียมครับลองมาแชร์ลองมาพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับหน้าจอก็สีสันสวยงามนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นโมดูลกล้องขนาด Full เอช ดี นะครับไม่ได้มีเรื่องของ Biometric แต่อย่างใดนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัว Privacy Shutter นะครับด้านบนตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับแล้วก็เรื่องของคีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นคีย์บอร์ด Full Size นะครับแล้วก็ อาร์ จี บี เนี่ยจะเป็นหนึ่งโซนนะครับสามารถปรับแต่งได้เปลี่ยนโหมดได้รวมถึงปิดได้นั่นเองนะครับแต่ว่าข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันไม่ได้สว่างนะครับในกรณีที่เราเนี่ยอย่างผมเนี่ยอยู่ในห้องถ่ายไฟเยอะขนาดนี้เนี่ยไฟ อาร์ จี บี เนี่ยถ้าสมมติเพื่อนๆดูอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับว่ามันเป็นไฟ อาร์ จี บี อยู่แต่ถ้าสมมติแสงน้อยนะครับอยู่ในที่มืดอะไรพวกนี้แสงไฟ อาร์ จี บี เนี่ยอันนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าเรื่องของค่าความสว่างเนี่ยสมมติเราปรับผ่านตัวคีย์บอร์ดนะครับมันจะได้แค่เปิดกับปิดมันจะไม่สามารถที่จะปรับระดับความสว่างของมันได้อย่างในโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นเนี่ยมันสามารถที่จะปรับความสว่างตัวไฟคีย์บอร์ดตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าใน Victus ตัวนี้ทำได้แค่เปิดกับปิดเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเอกลักษณ์นะครับเรื่องของคีย์ลัดตัว Gaming Hub ต่างๆนะครับซึ่งแต่ละรุ่นเขามีคีย์ลัดมาให้อยู่แล้วนะครับอย่างในตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวคีย์ลัดเข้าตัว Omen Gaming Hub นะครับตัวนี้ก็จะมีมาให้นั่นเองนะครับสามารถที่จะกดคีย์ลัดแล้วก็เข้าไปปรับโหมดต่างๆได้นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับไม่ใช่ลำโพงนะครับตัวนี้จะเป็นช่องระบายความร้อนนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะของตัว V นะครับเหมือนตัวสัญลักษณ์ของโลโก้ Victus นั่นเองนะครับแต่ประเด็นให้เคลียร์ก่อนนะครับตัวนี้ไม่ได้เป่าจอโดยตรงแต่อย่างใดนะครับอันนี้คือมันระบายความร้อนออกอ่อนๆอ่อนๆเท่านั้นนะครับไม่ได้ระบายความร้อนหนักนั่นเองนะครับแต่ว่าจุดที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของช่องระบายความร้อนเห็นช่องข้างหลังนี้ป่ะที่มันเป็นฟินเยอะๆแบบนี้สมมติเราเวลาเราเปิดใช้งานนะครับลม ระบายความร้อนลมความร้อนเนี่ยที่มันระบายออกจากตัวเครื่องแหละบางทีมันลอดขึ้นมาบางทีมันลอดช่องขึ้นมาอย่างเงี้ย นิดหน่อย อันนี้นิดหน่อยนะครับ มันจะไม่ได้เหมือนโน้ตบุ๊ครุ่นอื่นๆ โน้ตบุ๊คบางรุ่นที่มันช่องระบายความร้อนเนี่ยเป่าจอโดยตรงนะครับ อันนี้ช่องระบายความร้อนเขาไม่ได้เป่าจอโดยตรง แต่ค่อยว่ามันมีลมร้อนเนี่ยที่ลอดผ่านเข้ามานั่นเองนะครับ เพราะว่าเรื่องของลักษณะของตัวช่องระบายความร้อนนะครับ เห็นปะว่ามันเชิดขึ้น มันเชิดขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องขององศาจอเนี่ยอันนี้ก็มีผลนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือเจอแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ touchpad นะครับ อันนี้คือขนาดใหญ่กำลังดีนะครับสำหรับใครที่ชอบ touchpad ขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็ถูกใจแน่นอน แล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวกระจกนะครับ พื้นผิวสัมผัสดีนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของโลโก้ต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ Victus อะไรพวกนี้นะครับอ่ะด้านนอกด้านในประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวไปแกะดูข้างในของเจ้าตัว Victus Gaming สิบหก นะว่าภายในชุดระบายความร้อนเป็นยังไงบ้างเรื่องของการอัปเกรดนะครับทำอะไรได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาภายในของเจ้า HP Victus สิบหก มาพัดลมโคตรใหญ่นะครับดูพัดลมขนาดใหญ่ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นชุดแบบนี้นะครับ ให้รู้ไว้เลยนะครับว่าตัวนี้คือตัว Vapor Chamber นั่นเองนะครับ ซึ่งชุดระบายความร้อนของตัว Victus นะครับเขาจะเป็นเทคโนโลยีตัว Omen Tempest Cooling นะครับ ซึ่งชุดระบายความร้อนเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็จากก่อนหน้านี้ที่เราให้ดูแผงด้านล่างนะครับ ที่เป็นช่องระบายความร้อนนะครับ นี่เห็นช่องตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่ามันไม่ได้เจาะทั้งหมดนะครับ มันจะเข้าแค่ตรงบริเวณพัดลมนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมพัดลมมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ แล้วทำไมมาถึงต้องเจาะเซาะร่องบริเวณนี้นะครับ เห็นตรงนี้ปะที่เขายกโฟมเนี่ยเล็กๆเนี่ยตรงเนี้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 ยคือยกให้บริเวณนี้มันมี air flow นะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะระบายความร้อนออกอีกทางหนึ่งได้นั่นเองนะครับ ก็คือออกทางด้านล่างบริเวณนี้นะครับ ก็มันจะทำให้ตัว air flow เนี่ยมีเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ heat pipe เนี่ยก็มีทั้งหมด สาม เส้นนะครับ เส้นใหญ่นะครับทั้งหมด สอง เส้น แล้วก็จะมีเส้นเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเส้นเนี่ยถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนแรมนะครับ เครื่องนี้ก็จะให้มาทั้งหมด สามสิบสอง กิกแล้วนะครับ จะเป็นแบบ สิบหกคูณสอง นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า bus ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ หกสิบสี่ กิกก็สามารถที่จะซื้อมาใส่ได้นะครับ หรือจริงๆเนี่ยแรม สามสิบสอง กิกนะครับสำหรับการเล่นเกมการทำงานโดยทั่วไปเนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ถือว่าเหลือเฟือแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมติอยากจะอัปเกรดก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่งตัวที่เขาให้มาครับหนึ่ง เทราไบต์ พี ซี ไอ อี Gen สี่ นะครับ แล้วก็จะมีตัวเหล็กปิดนะครับ ที่จะมีตัว Thermal Pad นะครับอยู่ข้างใต้เนี่ยสำหรับการระบายความร้อนนะครับ แต่ประเด็นก็คือ เอ๊ะมันน่าจะมีสล็อต เอ็ม ดอท ทู เหลือๆอยู่ตรงนี้ แต่ไม่มี เอ๊ะ ลืมใส่หรืออะไร แต่ไม่มี เอาละ <laughs> เอาละทีเนี้ยลงไปคอมเมนต์ ลงไปคอมเมนต์เลย ลงไปคอมเมนต์เลย ตอนเนี้ยคือถ้าสมมติจะอัปเกรดนะ อยากจะเพิ่มความจุจากหนึ่งเทเป็นสองเทเงี้ย จะต้องถอดของเก่าออกนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ซึ่งผมลองดูนะเนี่ยภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้มีสล็อตว่างนะครับ ถ้าลองสังเกตดูเนี่ยมันไม่ได้มีช่องว่างนะครับสำหรับการใส่ เอส เอส ดี อีกหนึ่งแถวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงไปคอมเมนต์นะครับ อยากได้แบบนี้แบบนี้โอเคแล้วให้มาหนึ่งเทจบแล้ว หรืออยากได้อีกช่องหนึ่งนะครับ หรือเอา สาม ช่องเลยไหมก็ลองไปคอมเมนต์นะครับ ก็หลักๆเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยมันยังได้แค่ช่องเดียวอยู่นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวการ์ด Wi-Fi นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้เป็นการ์ด Wi-Fi หก อี แล้วก็การติดต่อไร้สายเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับแน่นอนนะครับ เอช พี ก็จะใช้ระบบเสียงของตัว Bang and Olufsen นะครับ ซึ่งระบบเสียงนะครับมิติเสียงทำได้อย่างดีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด เจ็ดสิบจุดเจ็ด วัตต์อาวนะครับ ก็ตีกลมๆว่า เจ็ดสิบ วัตต์อาวนะครับ แล้วก็เรื่องของระยะเวลาการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวการ์ดจอ on board ด้วยนะครับ ก็โหมดการทดสอบเนี่ยก็จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ปิดตัวการ์ดจอแยกนะครับ ให้การ์ดจอ on board เนี่ยทำงานอย่างเดียวนะครับ ระยะเวลาสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้า ชั่วโมงบวกลบนะครับ อันนี้ก็คือเปิด YouTube นะครับ run ปกตินะครับ แล้วก็เปิดแสงอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ห้า สี่ ห้า ชั่วโมงบวกลบนะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นจะลดลงอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขึ้นอยู่กับการปรับแต่งเครื่องนะครับ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่า แล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติเปิดการ์ดจอแยกด้วยเนี่ยเครื่องนี้ก็อาจจะอยู่ได้สัก สอง ชั่วโมง สองสาม ชั่วโมงบวกลบประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเจ้า Victus Gaming สิบหก นะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของประสิทธิภาพการทดสอบกันครับ มา ตามธรรมเนียมครับร่ายสเปคของเครื่องรีวิวนะครับ เจ้าตัว Victus Gaming สิบหก เครื่องนี้นะครับ ก็ย้ำราคาเครื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ราคา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าสมมติซื้อใน Shopee ซื้อใน Lazada ก็อาจจะได้ต่ำกว่า ห้าหมื่นนึกออกไหมแต่ว่าราคาปกตินะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสเปคเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ แต่บอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับ แล้วก็ครบจบในเครื่องเดียวด้วยนะครับ ซี พี ยู ครับ แน่นอนครับ ใครไม่ดี เอ เอ็ม ดี ครับ อย่างตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า เอช เอส นะครับ ทำงานแบบ แปด core สิบหก thread นะครับ แล้วก็ boost clock เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็มี แอล สาม Cache เนี่ยอยู่ที่ สิบหก เมกะไบต์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ เอ เอ็ม ดี Ryzen Ai นะครับ ซึ่งตัว Ryzen Ai นะครับ มันก็จะมีผลต่อเรื่องของการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ เขียนโค้ด การทำงานสามมิติโมเดลต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกตระกูลแบบ PyTorch นะครับ หรือว่า TensorFlow เนี่ย ตัวนี้เนี่ย Ryzen Ai เนี่ย มันก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลานะครับทำให้ระยะเวลาที่ใช้งานเนี่ยน้อยลงนะ เมื่อเทียบกับตัว Ryzen ที่มันไม่มี เอ ไอ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พอเป็นรหัส เอช เอส นะครับ มันก็จะได้เรื่องของประสิทธิภาพด้วยนะครับ รวมถึงประหยัดพลังงานไปอีกด้วยนะครับ มันจะต่างกับตัวรหัส เอช เอ็กซ์ นะครับ ที่รหัส เอช เอ็กซ์ เนี่ยซดไฟ ประสิทธิภาพสูงแล้วก็ซดไฟซดค่าไฟอันอันนี้มันคือมันต่างกันนะครับแต่ว่าในตัวนี้เนี่ยยังได้เรื่องของประสิทธิภาพอยู่ แล้วก็เรื่องของประหยัดพลังงานอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ onboard นะครับอย่างตัว Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับที่สามารถที่จะปิดตัวการ์ดจอแยกนะครับกรณีใครไปนั่งร้านกาแฟนะครับไปทำงานนอกสถานที่ก็สามารถที่จะปิดการ์ดจอแยกนะครับประหยัดพลังงานนะครับอย่างตัวการ์ดจอ onboard Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม ตัวนี้สามารถที่จะใช้ทำงานได้นะครับซึ่งความแรงนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับอย่างตัว อาร์ โอ จี Ally นะครับที่ใช้การ์ดจอตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพความแรงเนี่ยมันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับการ์ดจอนะครับอย่าง NVIDIA RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ วี แรม แปด กิก จี ดี อาร์ หก นะครับแล้วก็ ที พี ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวแรมติดเครื่องนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า bus ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ เอส เอส ดี ติดเครื่องเนี่ยจะให้มาเป็นขนาดหนึ่ง เทราไบต์ พี ซี ไอ อี NVMe Gen สี่ นะครับแล้วก็เรื่องของการอัปเกรดจะต้องทำการถอดของเก่าออกเพื่อที่จะอัปเกรดของใหม่ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็ขนาดหน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดไซส์ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับความละเอียด สอง เค นะครับ สองหกศูนย์คูณหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ refresh rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์นะครับแล้วก็ค่าสีเนี่ยอยู่ที่ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยี Low Blue Light นะครับก็คือเรื่องของลดแสงสีฟ้านะครับแล้วก็ค่าความสว่างเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย nit นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับก็พวกน้ำหนักตัวเครื่องก็ สองจุดสาม กิโลกรัมนะครับพกรวมกับอะแดปเตอร์ขนาด สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับก็ถือว่าพกพาได้สะดวกอยู่ หรือสามารถที่จะใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น พี ดี Charge ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของประกัน On-Site Service ไปให้ด้วยนะครับก็ทั้งหมดนี้ราคา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะก็เรียกได้ว่าเป็นสเปค Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า เอช เอส นะครับแล้วก็เรื่องของการ์ดจอนะครับ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับใน rate ราคา ห้าหมื่น เนี่ยซึ่งบางรุ่นบางที rate ราคา ห้าหมื่น เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ตัวการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่วัตต์ระดับเกิน หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไปอะไรเงี้ยบางรุ่นอาจจะได้แค่ระดับ ร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ หรือว่าต่ำกว่านี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องของสเปคเนี่ยรุ่นนี้ HP Victus 16 นะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับถ้าสมมตินอกเหนือจากเรื่องของสเปคนะครับก็เป็นเรื่องของประกันนะครับบริการหลังการขายเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีประสบการณ์กับตัว เอช พี อยู่แล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะไว้วางใจอยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของวัสดุนะครับงานประกอบเนี่ยคือ เอช พี เนี่ยเขาไว้ใจได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับยิ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาก็อัปเกรดเรื่องของตัวบานพับไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับเรื่องของสเปคเครื่องรีวิวนะครับใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปจัดกันได้นะครับหรือใครจัดมาแล้วก็ลองไปคอมเมนต์นะครับว่าซื้อมาแล้วใช้งานไปไงบ้างถูกใจตรงไหนหรือเปล่านะครับก็สามารถที่จะมาแชร์มาพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับโอเคแพร่มมาเยอะแล้วไปไปลองเล่นเกมไปลองทดสอบใช้งานจริงดีกว่าครับ มาทดสอบเล่นเกม Victus Gaming สิบหก นะครับ สเปค Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า เอช เอส นะครับ กับ Ghost of Tsushima พาดู setting ก่อนเลยนะครับ สอง เค นะครับ Full Screen ปิด VSync นะครับ แล้วก็เรื่องของ Upscale แล้วก็เรื่องของ Frame Generation เนี่ยปิดไปก่อนนะครับ เราจะทดสอบแรงดิบก่อนนะครับ แล้วก็ Setting Preset ปรับสูงสุดหมดนะครับ Very High สุดหลอดหมดทุกอย่างนะครับ frame rate โดยเฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ อู้เกือบ หกสิบ เฟรมนะครับ ห้าสิบแปด หกสิบ เฟรมนะครับ จากฉากเปิดกว้างแล้วก็ render Object หลายอย่างนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับแรงดิบตัวการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เลยนะครับ ตอนนี้การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กินไฟอยู่ราวๆ หนึ่งร้อย วัตต์ เครื่องนี้ ที จี พี เนี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่ก็ใช้อยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยสิบ วัตต์นะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมินะครับ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ องศา ก็ถือว่าชุดระบายความร้อนตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ กับตัวชุด Omen Space Cooling นะครับ ลอง Upscale นะครับ เปิด Upscale ใช้ ดี แอล เอส เอส นะครับ แล้วก็จะใช้ Frame Gen ที่จะเป็นของ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ นะครับ หนึ่งร้อยสิบ เฟรม หนึ่งร้อยสิบสาม เฟรม สบายๆครับ เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับสำหรับตัว Frame Gen นะครับ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สาม แล้วก็ combo กับตัว ดี แอล เอส เอส นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเล่นเกม Triple A อย่างตัว Ghost of Tsushima สบายๆนั่นเองนะครับ ก็ที่นี้ปรับสุดแล้วก็ สอง เค ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยเหลือๆแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับ เราห่างหายจากเรื่องนี้ไปนานนะครับ ก็คือเรื่องของโน้ตบุ๊กที่เอาไว้เล่นเกมไปด้วยนะครับ แล้วก็ live stream ไปด้วยแบบในเครื่องเดียวจบไปเลยนะครับ อันนี้ผมไปทดสอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเอาไป stream พวกเอ่อ Valorant นะครับ พับ จี อย่าง Warzone ต่างๆนะครับ หรือว่า Apex Legends หรือว่าเกมอื่นๆนะครับที่ไม่กินสเปค อันนี้เล่นได้สบายๆแน่นอนนะครับ ทั้งยิง stream ไปด้วยนะครับ แล้วก็เล่นเกมไปด้วยเนี่ยเฟรมไม่มีตกนะครับหรือจะเอาไป stream แบบพวกเกม Triple A หนักๆนะครับ Elden Ring นะครับ ดี แอล ซี อะไรพวกนี้ที่ตอนนี้กำลังฮิตอยู่นะครับ Ghost of Tsushima นะครับ Helldivers สอง หรือว่าเกมอื่นๆนะครับ Red Dead ไฟว์ เอ็ม จี ที เอ ห้า อะไรต่างๆ พวกนี้เล่นได้ทำได้สบายๆนะครับ แถมเครื่องนี้ผมเอาไปยิงภาพแบบ สอง เค ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้สบายๆนะครับ ทั้งเล่นเกมไปด้วยนะครับ live stream ไปด้วย หรือจะเอาไปเล่นเกมอย่างเดียวเนี่ย เกม Triple A เนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับสำหรับตัว Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า เอช เอส นะครับ แล้วก็การ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ เล่นเกมไปแล้วก็ต้องมีเรื่องของการทำงานนะครับ อย่างในตัวนี้นะผมจะ test ด้วย Puget Bench นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบตัวการใช้งานตัวโปรแกรมพวก Premiere Pro นะครับ Photoshop นะครับ หรือว่า DaVinci Resolve นะครับ อันนี้คือผมไปทดสอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของการทำงานตัว Premiere Pro ก่อนนะครับ คะแนน Adobe Premiere Pro นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ แปดพันสองร้อยสี่สิบสอง คะแนนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Adobe Photoshop นะครับสำหรับสายแต่งรูปนะครับ สายทำรูปต่างๆนะครับทำกราฟิกอะไรต่างๆนะครับ คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายนะครับ โปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะกินสเปคพอสมควรนะครับสำหรับสายตัดต่ออย่างตัว DaVinci Resolve นะครับ คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันสาม ร้อยหกสิบห้า คะแนนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคะแนนทั้ง สาม ตัวนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเครื่องนี้เนี่ยได้ทั้งทุกสายอาชีพเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัดต่อ creator ต่างๆนะครับสายเขียนแบบนะครับ ทรี ดี ทำโมเดลนะครับเขียนโปรแกรมเขียนแบบอะไรต่างๆนะครับเหมาะกับทุกสายอาชีพเลยนะครับยิ่งเล่นเกมเนี่ยสบายแน่นอนนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยทั้งหมดเนี้ยเทียบเคียงอย่างตัว ซี พี ยู บนเดสก์ท็อปเนี่ยอย่างตัว Ryzen เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย เนี่ยกับตัว RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super เนี่ยคะแนนแน่นอนว่าคะแนน พี ซี Desktop เนี่ยมันสูงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่คะแนนเนี่ยอ่ะอยากให้ดูเดี๋ยวผมซูมให้ดู Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า เอช เอส นะครับการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Laptop แต่เป็น ที ที พี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์คะแนนเนี่ยอ่ะแน่นอนมันต่างกันอยู่แล้วครับแต่ดูคะแนนดิ แปดพันสองร้อย กับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็เรียกได้ว่าคะแนนเนี่ยต่างกันอยู่แหละแต่ตามหลังกันไม่เยอะนะครับส่วนเรื่องของ performance เนี่ยสามารถที่จะเทียบเท่ากับตัว desktop ได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้โน้ตบุ๊กเครื่องเดียวทำงานเล่นเกมจบในเครื่องเดียวนะครับก็ HP Victus เครื่องนี้นะครับที่มาพร้อมกับตัว Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า เอช เอส เนี่ยก็ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า HP Victus Gaming สิบหก รุ่นนี้นะครับภาพรวมของรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับเป็นเครื่องตัวจบงบ ห้าหมื่น บาทที่ตอบโจทย์ได้ทุกการใช้งานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับทำงานสามมิตินะครับหรือว่าไปสาย creator นะครับตัดต่อ Photoshop ต่างๆนะครับสายเขียนโปรแกรมนะครับสายสถาปัตย์โอ้ได้ทุกสายอาชีพเหมาะกับทุกคนเลยนะครับหรือแม้แต่สายเกมนะครับอย่างพวก live stream นะครับเล่นเกมไปด้วย live stream ไปด้วยแบบจบในเครื่องเดียวนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่าสเปคของเขาเนี่ยให้มาระดับ Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า เอช เอส นะครับแล้วก็การ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นสเปคที่คุ้มค่าในงบประมาณ ห้าหมื่น บาทแล้วนั่นเองนะครับข้อสังเกตก็คือเรื่องของการปรับระดับหน้าจอเนี่ยบางทีเราปรับด้วยมือเดียวเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างยากนะครับอาจจะต้องใช้มือประคองช่วยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้ต้องลองมาแชร์กันเรื่องของช่องอัปเกรด เอ็ม ดอท ทู นะครับเขายังมีแค่หนึ่งช่องอยู่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็อนาคตอาจจะมีการใส่ตัวช่อง เอ็ม ทู เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับหรือใครมีที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็ที่สามารถไปแชร์ไปพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับหรือใครคิดเห็นยังไงบ้างครับแน่นอนผมว่าหลายๆคนเนี่ยต้องการช่อง เอ็ม ทู ฟรีๆอีกหนึ่งช่องอยู่แล้วนะครับไม่มีไม่น้อยมากๆที่จะได้แบบพอใจแล้วก็ได้แค่ช่องเดียวนะครับโอเคอันนั้นก็เป็นเรื่องของข้อสังเกตหลักๆนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของข้อดีนะครับอย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของบานพับหน้าจอนะครับตัวนี้หายห่วงนะไม่ต้องกังวลว่าตัวนี้จอกระพือหรือเปล่าจอโยกง่ายหรือเปล่านะครับตัวนี้อัปเกรดเรื่องของบานพับให้มีความแข็งแรงแล้วนั่นเองนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะย้ำว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสเปคก็พวก Ryzen เจ็ด แปดพัน ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็อัปเกรดเรื่องของบานพับแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของวัสดุตัวเครื่องนะครับที่ทำได้แข็งแรงทนทานนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของสเปคนะครับแน่นอนสเปคคุ้มค่านะครับ Ryzen เจ็ด แปดแปดสี่ห้า เอช เอส นะครับแล้วก็การ์ดจอ RTX สี่ 4070 นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็อย่าลืมลงไปคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับจุดขายหลักๆนะของทุกอุปกรณ์เนี่ยจะต้องมี เอ ไอ นะครับยิ่ง ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็นตัว Ryzen Ai นะครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้า Ryzen Ai สามร้อย ก็จะมาแล้วนะครับหรือปลายเดือนเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยว Ryzen Ai เนี่ยเขาจะเริ่มวางขายในหลาย ๆ รุ่นแล้วนั่นเองนะครับซึ่งตัว เอ ไอ เนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทเข้ามามีหน้าที่เข้ามาเป็นจุดขายของโน้ตบุ๊กแล้วนะครับใครคิดเห็นยังไงครับกับเรื่องของ เอ ไอ ในโน้ตบุ๊กนะครับว่าใช้งานจริงได้หรือเปล่า หรือว่าใช้งานไม่ได้จริงนะครับเป็นแค่การตลาดนะครับก็ลองมาคอมเมนต์นะว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับเจ้า HP Victus Gaming สิบหก นะครับใครที่คิดเห็นยังไงเพิ่มเติม นอกจากนี้ก็สามารถจะพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ผมเจ NotebookSPEC และเจ้า HP Victus Gaming สิบหก ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ